อ๋อแล้วแล้วมึงเฮียอะไรอ่ะ เออจัดดิเออ
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับออกเลยครับ
เอออ่าอ่าโอเคเอาก็
ไอ้เหี้ยกว่าจะตาย
นึกว่าน้องแม็กคนเนี่ย
แม็กพ่อมึงไอ้เฮียหน้ากูคล้ายแม็กไหมสัตว์แม็กกระสุนป่ะ อืมศอก อืม อืมอืม เอ้ย กูตายเออ
เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อพี่พี่ชายพี่ชาย
จะต่อยเดิมพันป่ะครับ
ใครพี่เองใครพี่เอง
อะไรมึงอย่าหลอน
โอ้โห เออพี่พี่พี่สาวครับพี่สาวครับ
กระจอก
อีล็อกบอกเลยนะ
ถามได้นะครับ
ผมมีคำถามอ่ะพี่สาว
ผมผมมีคำถามเหมือนกันนะครับ
เหรอครับอยู่กันเนี่ย
เออได้ยินไหมครับ
เหรอพี่สาว
โคตรหลอน
ใช่เหรอ
เออ
เออจำเป็นเสียงได้หรอ
อุ้ย
ไม่ใช่หรอน่ากลัวเนี่ยเราน่ะ
ไอ้พวกมันจะมาตีเลยสัตว์
กระจอก
อืมเหมือนว่าเฮียอะไรอ่ะ โอ้โอ้แม่งเล่นมีด ควายกระจอกเล่นอาวุธ ไม่พูดไม่พูดไม่พูดไม่เฮียเลย แล้ว พี่ชายใครพี่มึง อืม ควาย โอ้โทษโทษโทษ อืมอืมอืมควาย เออหัวอะไรหัวอะไรหัวอะไร หมัดพิทักษ์โลกอืมจะกินติดไฟแล้วหน้ามึงอยากลุกไหมวะอืมอืม
พี่อิดออกหน่อยครับ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
แก่อะไรเอออะไร
โอเค เออไอ้เหี้ยนี่เออ เออคักมึงนี่ อือ
โอ้
เออ กระเทยควายเออยุยงไอสัตว์ยุยง เอ้าเหี้ยอะไรอ่ะอืมอืมอืม ไอ้เหี้ยหน้าเหมือนที่เอิร์ธเลยสัตว์ เออ เออ เออ
ลวงหมด
เออ
อะอะไรนะเอาใหม่ดิอองลี
เออ
โหลด่าน้าผมทำไม
เออเออไอพวกนี้ชอบยุยงกระทืบมันเลยเออ
ด่าน้าผมทำไม
เออ เอ้ยหัวขาวเนี่ยหัวขาวเนี่ยตัวยุยงเลยเออเนี่ยเออมีอาวุธคิดว่าเก๋านั่งไงวะเออฮะ
โทนี่อยู่นี่ห้องนี้โทนี่
เออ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 เหยียดชนชั้นวะเออ เออแล้วเหยียดชนชั้นอ่ะเราอ่ะ เออ มึงเจอลูกพี่ปัดปีกูเป็นไงเป็นไงเออ เฮ้ยเอออย่าเล่นอย่างนี้ดิโอ เล่นไก่เล่นกาเราอ่ะ เออเอามึงไงเออ เออ ไอเออเออน็อกเออน็อกวะว่าไงเออ
ตี้
ว่าไงเออสบายดีวะเออ เออไออย่าพูดอย่าพูดจาบดิเออ
ปั่นเด็กปั่นเด็กหัวร้อนเลย
เออ เอออ่อนดอย เฮ้ยทำไมเออสู้เขาไม่ได้เอออ่อนดอย ไม่เดือดเลยอ่ะนายมันเออ
ไปขอโทษน้องผมเลย
เออเออ เอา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 
ได้ได้
เอาเล่นเขาอย่างนี้ได้ไงอ่ะเอาเอาเอาเล่นอะไรเนี่ยเอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเอาเออเออเอองงเอองงอะไร มีดีก็ทีเผลอเลยเออ
ผีออกผีออกขอโทษขอโทษขอโทษ
เออเป็นไงเออมีดีก็ทีเผลอเลยเออ หืมเอออองตวนป่ะมึงอ่ะอืมรู้จักที่อองลีป่ะมึงอ่ะอืม คือดูป่ะนักมวยอ่ะ
นั่งบอลนั่งบอล
อองควยป่ะ
<laughs> มัน มันน่ะชื่อฮองลี
เอาละ
มึงหาอะไร
ออง อองควย โอ้ เออ ว่าไงเออ ว่าไงเออเออมีดีกับคนไม่มีอาวุธแหละเออ
ปั่นมันแล้วปั่นมันแล้ว
จำไม่ได้หรอกมึงมันเออใครจะจำ
ปั่นเด็กเลย ปั่นเด็กมาปั่นเด็กมา
ไอเออว่าไงเออเอาทำไมไม่สบายเราไปนอนกับพื้นอ่ะเออ
ปั๊มหัวใจมันปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจให้กระทืบมันต่อกระทืบมันปั๊มหัวใจ
ขอโทษน้องเขาดิมึงขอโทษน้องเขาดิเออมึงขอโทษน้องเขาดิมึงทำอะไรไว้อะเออ
เฮ้ยปั๊มหัวใจมันกระทืบมันกระทืบมัน
ไอเออ อะไรเออ ว่าเอาเอออย่าหัวร้อนดิเออ เออมีดีกับคนไม่มีอาวุธอ่ะเออเออ เอามาดิเอามาดิ เออว่ะคน หนึ่งหนึ่งกับคนอื่นไม่สู้ใครอ่ะเออ
ไอเออ
วายวายไอเออไอ
วาย
ไอเออ ไอเออมึงขอโทษน้องเขาก่อนเร็วๆมึงก่อนแล้วมึงลุกขึ้นมาขอโทษน้องเขามึงลุกขึ้นมา
หัวร้อนเลย
ลุกขึ้นมามึงมึงทำอะไรน้องเขาเนี่ยเห็นไหมเออ ไปนู่นเลยเหี้ย
มันปั่นมันหัวร้อนเลย
เออไปเรื่อยๆเราเราขำ
มีคนดัดเสียงด้วย
เอาไอเออขอโทษเขาดิเกี่ยวอะไรกู
ขอโทษแล้วไง
ไม่บอกคนนู้นดิเกี่ยวอะไรกูอะ เอ้า ไอ้นั่นน่ะขอโทษทุกคนเลยขอโทษทุกคนเลยมึงไปทำอะไรเขาไว้อะเขาตามล่าตัวอยู่ เออ ไอ้เหี้ยนี่ก็ยิบมันใส่กูอีก เออ
ได้
อ่า
สองรอบแล้วนะตั้งแต่ตอนนั้นที่เลเบลที่มึงเอาปืนยิงกูแล้วนะเฮียองลี
เออ เออ
เกี่ยวอะไรไวะไอ้สัตว์
เออ
เอ้กูหัวโลนะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะปวด
<laughs>